ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ทุก ทุกท่านกำลังอยู่กับหนุ่มหมอดบ่าวมีช่องอีสานบ้านเขาเองพร้อมด้วยไม้ไม้อันเด็ดที่สุดหนุ่มหมอดบอกพี่น้องผมเอามีอุปกรณ์อย่างแน่หนุ่มหมอดเฮา
ครับอันดับแรกบ่วงครับครับผม
สิมานะบ่วงบ่วงนี่ก็เบิ้งหู้เอาพี่น้องผมน้องหมอดนี่พิถีพิถันเสียสวนบักนัดเนาะพี่น้องเนาะบ้านก็อีหยังนี่หนุ่มหมอด
ครับตัวนี้ครับเอามาลองมาเห็นเขา
อันนี้มาล่องเบิ้งอ่าสมาชิกแฟนคลับเฮา
ครับผม
สมาชิก เอฟ ซี เฮาบอกว่าล่องตัวนี้เบิ้งไปจัดมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อทางยโสธรบ่ค่อยคุ้นเคยปานใดพี่น้องอันนี้ บ่ค่อยอีหลีบ่บ้ามีบ่เห็นผู้ใดใส่จักคนนั่นนะ ว่ามันเป็นแนวใดแต่ว่าก็สิมาใส่ให้พี่น้องเบิ่งแรกๆมาลองหาหลังเนาะหนุ่มหมอดเนาะ
หกลังครับหกลัง
หกแม่นว่า
เอาเนี่ยกระปูครับลองเบิ่ง
เงียเป็นหยัง
กระปูครับ
เป็นกับปูกับมันสำปะหลังอยู่เด้
นี่เสร็จแล้ว
มันสำปะหลังเฮานำพี่น้องลองเบิ่ง
อันนี้ครับ
นี่เป็นมันแล้วกาปูเนาะพี่น้องเนาะเป็นกับปู
ไปลองเบิ่ง
ไม้นี่เด็ดครับแม่นบ่หนุ่มหมอดมาพอไว้
เด็ดครับครับเดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมกันครับ
ไปเบิ่งพร้อมกันเอาลุยครับเชิญครับ
ครับผม
ครับพี่น้องผมสวัสดีครับเดี๋ยวเฮาไปรุ่นไปชมไปเชียร์กันเนาะพี่น้องเนาะว่าเฮาสิมานบ่มาน ครั้งแรกของทีมงานเฮาที่ได้ใส่กับเหล็กพี่น้องแล้วก็ มันสิได้ผลบ่ได้ผลจังใดนั่นสมาชิกเฮาบอกว่าเด็ดว่าซั่นเฮาลองไปกันเบิ่งส่วนเหยื่อก็เป็นคือจังบอกพี่น้องผมกับปูมันสำปะหลังเนาะพี่น้องเนาะเอาไปนำนุ่มหมอดไปพี่น้อง เป็นไม้ไหมพี่น้องผมเป็นไม้ไหมเป็นหน้าที่ติดโคกเนาะพี่น้องเนาะเขาเอิ้นว่าหน้าโคก เป็นหน้าโคกแล้วก็จอนฟ้อนนี่แต่ว่าบ่ได้บ่แม่นความตั้งใจของพวกเฮาที่สิเอาจอนฟ้อนเด้อพี่น้องเด้อ พวกเฮามาเอาหนูล้วนๆ จอนฟ้อนเป็นสัตว์สงวนพี่น้องผม <coughs> เป็นไม้ที่พวกเฮาต้องบอกได้ว่า พวกเฮานี่ไม้มันปั้นมือเป็นอย่างยิ่งพี่น้องผมว่าสีได้โตเนาะพี่น้องเนาะเป็นไฮหน้าห่าง มีใต้หญ้าบาทที่นี่น้องมอดส่วนมาเบิ่งทำเลมือเสาบ้าวมีบอกว่าเด็ดขาดอีหลีพี่น้องผม เอาพี่น้องผม <laughs> แถวนี้มีแต่หญ้าตะป้าหญ้าพี่น้องผมคิดเบิ่งเอาเขาบ่มีน้องมอดว่าแต่ว่าประเด็นที่หนูบ่หนีบ่พี่น้องเดี๋ยวบ้ามีสิให้เบิ่งอ่า ตัวอย่างเนาะพี่น้องเนาะมาหาหนุ่มมอดก่อน เอา มันเป็นเม็ดเขาแนวนี่พี่น้องนี่เป็นเขาที่เกี่ยวบ่ได้ มันมีเป็นเม็ดอยู่จังซี่นะมีทั่วไปบ่ที่นี่ หนูมันก็เลยบ่หนีพี่น้องมาซ้ำบ่น้ำมันมาเหยียบหัวใจเฮาด้วยการมาเฮ็ดหูอยู่นี่ ใส่แล้วน้องมัด ฮะ
นี่นี่ครับพี่ครับ
นี่พี่น้อง บ้ามีมามื้อเช้ายังขวดใหม่ๆอยู่เป็นดินเปียกๆอยู่นั่นนะ ความสำคัญเลยคือนี่พี่น้องผมนี่ดินบ่ทันแห้ง เดี๋ยว เปิดแฟลชให้เบิ่งก็ได้ นั่น นี่พี่น้องผมนี่ เป็นดินบ่ทันแห้งเนาะพี่น้องเนาะ หมายนี่บ้าวมีบอกเลยว่าเด็ด เบิ่งก้อนดินแต่ละก้อนที่มันเอาขึ้นมาพี่น้อง
ทางพี่ก็มีครับยังไม่ไม่ทาง
ยังใหม่ๆอยู่หวยนี่เด็ดใหญ่ จริงจังพี่น้องผมหนูใหญ่แท้ประเด็นสำคัญคือเฮาสิเอามันได้บ่อีกเรื่องหนึ่ง เขาก็เต็มอยู่เนาะพี่น้องเนาะให้หนูหนีหนูบ่หนีพี่น้อง
อีกมองนึงครับ
ใจน้องมอด ขอบคุณน้องมอดเด้อที่พามาหาไม้นี่ เบิ่งก้อนดินพี่น้องผมนี่ มันฮอกกระขวดพี่น้อง นี่ เปียกๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะเปียกๆอยู่เห็นเห็นได้ชัดว่ามีก้อนเปียกก้อนแห้ง บาดนี่หู้พี่น้อง นี่หู้ คันบ่คันบ่ได้ตัวบ้ามีกับน้องมอดสิกลพี่น้องผม เขาคิดว่าเขาสิกลเนาะพี่น้องเนาะ ไม้ไว้ย่างดี จังใดเนี่ยเราหมอดบาดนี่
นี่ดีนี่นี่นี่
เออนี่ข้องนี่ เดี๋ยวให้น้องมอดสาธิตพี่น้องผม ให้น้องมอดใส่ให้เบิ่งคือจุดประสงค์เขาสิเอาหนูตัวนี้พี่น้องเอาหนูตัวนี้ เบิ่งเรื่องมันกลมดีบ่ปรับปรับไม่พร้อม
ได้แล้ว ที่นี่เนาะ
นี่เด้มองออกมันนี่เด้นี่เอ้ยนี่แหละนี่เป็นเปลี่ยนนี่แหละนี่
โอ้เปลี่ยนผล เปลี่ยนผลเลย
เอาใส่ลงไปน้องมอด อืม ผิดพลาด
เนาะ
เอาไหมเอาไหม
เอานอนเถอะปะนั้นบ่
เดี๋ยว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 
ไปใช้ใต้ให้ว่าให้
บัวบัวบัวน้องมอดนี่ละ นี่นี่นี่พี่น้องผมนี่ บาทนี้แถวปากหู มันเป็นขว้างอยู่ดอกสังเกตได้ชัดให้ห้างประมาณนี้ละพื้นประมาณนี้
นี่เนาะ
เออเห็นมองใดที่มันเป็นขว้างในหีดมันโหลด เบิ้งเด้อไอ้ บ่วงเฮานั่นเป็นวงดีบ่ต้องเบิ้งนำ ให้มันเต็มขว้างเด้อหมอดเด้อ
โอ้เกียน จำบน
อืม
บ่หมายบ่จำได้อยู่ตัว
เยี่ยม หนึ่งสองห่วยมันอยู่แถวปากหูปานนี่สิโจจำบ่ได้บ่ อืมนี่เด้ เที่ยวไปใส่วะ
พี่บอกว่านี่พี่พี่ นี่ว่านี่ มันจะทางผุนวะ
ไปพุ่นก่อน
มาทางนี้
เอาเอาเอา เอาพี่น้องผม บาดใส่กลับในเด้อทั้งใส่กลับทั้งใส่บ่วงเด้อ
ใส่อันนี้ก่อนจากหลังเขาต้องใส่กลับ
อืม
โอ้ย
เอาอันใดที่มันออกง่ายกว่า เดี๋ยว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 
อ่ะ เบอร์อะไรครับนี่
สิบสี่ครับเป็นลวดเบอร์สิบสี่ กาว่าอยู่นะอีหยังถือก็ให้มันอยู่ เบิ่งขว้างมันง่ายเท่ดีนี่ก็ขว้างดีหมดนี่เห็นบ่นี่ นี่ นี่มองกล้วยขี้ดินนี่ขว้างดีนี่แม่นแล้วนี่
เนี่ย
เห็นว่ามันหมุนไตมันนี่
เอาหนีไป เอาหนีบ่
แม่นเอานี่หลังหนึงบ่วงหลายยุ่นเด้
เนี่ย แม่นอยู่บ่มี ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวบ้ามีสิจอให้เบิ่ง
คุณเป็นหยังคุณ
ได้พุ่นกับหลังหนึง นี่ จอนี่เลยหนุ่มหมอดแม่นนี่
เอาหนีบ่
ให้มันลงนี่พอดีเลยนี่
ที่ลงมัน
เฮ้ยนี่ก็ได้นี่ก็ได้นี่ก็ได้นี่
มันคือว่าแข็งเลย
เออเบียงใส่เอา
เดี๋ยวลองเบิ่ง
นี่พี่น้องผม นี่ซ้ำนี่แหละนี่ให้มันแล่นรวดทางแล่นให้มันแล่นรวด หาขวางใส่เอา กลับบ่บาดนี่
ลองเบิ่งบ่เคยใส่จักเที่ยเด้ครับนี่
อ้าวคือให้ไล่อยู่มองนี่อยู่แล้วนี่ บ่วงมันว่าเท่าใดดอกอยากเซ็นใส่อันนี้นะพี่น้อง
ผมก็บ่เคยใส่เลยครับ ต้องขาซะก่อนนะครับมันสิหนีดิปู่แม่นบ่
ห่วยเด็ดขามันสีนี้ยังไดเสียบขางมันอีกนี่
แม่นบ่
เสียบมองนี่มัน
ตัวมันสิค้ำ
คือเฮาใส่เบ็ดเฮาเสียบมองใดมันหั่น
เบ็ดมัน
เอ้าก็จังค่อยมันตายได้ไหมเนาะมันตายอยู่นี่มันก็เหม็นแล้วเนาะข้าวเดียว
เบ็ดมันตัวน้อยเด้ปูมันนี่มันตัวใหญ่
ใส่นี่แนวแนวเสียบมันอยู่หม้องใด
น้อยๆดี นี่เด้
ใส่ เบิ่งดู
ต้อง มันก็ต้องกอเออมันต้องจั่งซี้
โอ้นี่นะ เอากล้ามโค้งออกเด็ดจังซี่ออกซั่นตัว
แม่นบ่
แม่นแล้วเนาะให้มันดิ้นอยู่จังซั่นนะ แม่นครับแม่นแม่นแม่น
แม่น
ขาให้ตายก็โอ้ยมันก็เหม็นอยู่นี่แหละเนาะ กล้ามหมูนี่เด็ดโลด
ไม่แกนเลยที
เออจังซั่นแหละเนาะ
ออกรถ
ครับ
ได้เนาะบัด
ครับผมนี่ล่ะนี่ย่ำเสียบเสียบนี่ได้บ่นี่ เปียงทางนี่นะนี่ เออ เออมันตายซะเนี่ยจังน้อยทางตายตายแน่นอนล่ะมันตายซะจังน้อย เออถูกต้องหมด
อ่า
เอาสิใส่จังไดวะ
ลองเบิ่งกันนะผมก็บ่เคยใส่
ครั้งแรกพี่น้องผมคันผู้ใดมีข้อแนะนำก็บอกมาเด้อพี่น้องเด้อ บอกมา ให้เฮาได้จดได้จำได้เชื่อกัน
อ่าหาหม่องเออ
ฮะ
หม่องใส่หม่องใดเอา
ใส่ก่อน
เอาซื้อได้ได้หม่อง
เลี้ยวแต่น้องมอดอันนี้ให้น้องมอดเต็มที่ กับชีวิต
โอ้ยเนาะ
โอ้ยระวังมันหนีบมือเด้อหมอดคือเป็นตะยานแต่ว่า
จังหวะคมไปอยู่ เอาซื้อสีไปยังไง
เออระวังมันถือบ่วงแม่นแม่นแม่น
ปากนี่เลย
ห่วยห่วยอันนั้นมันปากหูดีหมด
นั่นเอาซื้อแล้วเนี่ย
เออต้องให้มันออกหูได้เด้
เอาไปซื้อคนว่า
เพราะอันนั้นเป็นหูนี่นั่นเป็นหู
ซื้อได้ซื้อคนว่าคนทางเลย
ว่างไว้ขาวๆได้บ่นั่นขาวๆนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ใส่นะเขาใส่ใส่นะ
บ่วงว่าตรงหัวซ้ำดอก เฮาเน้นอันนี้เออ เออ โอ้ยกับคนบ่คอกระใส่ไปนอนหรอกก็ได้พี่น้องผมเอา
บ่เคย
เดียดตับเขามาหัน
<laughs> หอมโอ้ย
บ่ พาไปโรงพยาบาลได้พี่น้อง
สีแล้วเนาะแตะเก่า ก็บ่เคยแตะเก่าของลางอันมันกลับใหญ่กว่านี้นะลางหม่องเห็นลางอันนี้เขาใส่ จังซี่บ่
อืม มันสี่ตัว มัดไปใส่
โอ้
เอาเอาพี่น้องผม
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
มื้ออื่นเกี่ยตัดหญ้ามาเหีดมัน
มันตกไปมอๆเลย
เดี๋ยวว่ามีภาพไปเบิ่ง นี่พี่น้องผม ครั้งแรกของทีมงานเด้อพี่น้องเด้อ ครั้งแรกของทีมงานเหยื่อกับปูถือบ่ถือประการใดกะผิดพลาดขออภัยพี่น้องผมติชมแนะนำกันเข้ามาได้พี่น้องผมเอาแต่ว่าจริงๆนี่ที่หูมันอยู่นี่ นี่ ก็หูนี่ก็อัน คือ
มันสิออกบ่
อยู่แท้พี่น้อง เอออันใดพอปักบ่วงกับปักเฮ็ดหูดีๆเด้อมาเด้อเฮ็ดหูให้มันกวม ตามก้อนนั้นก็ได้ดอก เออบ่ได้เสียบนี่แล้วพอดีครับบาดนี่ คมลง มันหมูบต่ำสีมันแหลน อันจนฟันมันซ้ำนี่พอดีครับบาด นี่จำบ่วงเจ้าของให้ได้พ่อ
สามหลังเลยเด้อมึงนี่
อืมบาดเฮาอ้อมไปหาใส่ให้เบิดเลยบาดนี่
อันนี้เอากลับอีกอันไปใส่น้ำดู
เออ ไปใส่หน้าหลุมนั่น
ยางอ่อนใส่เป็นสิบเลย
แล้วแต่หนุ่มหมดเอาไปพี่น้อง เบิ่งที่แล้วพี่น้องเขาก็ยังเป็นฟอนอยู่พี่น้องผม เสหนูมันไปใส่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีขว้างมาหนีบ่หมด คันมีมาต้องเอาเด้ขว้างมาหาเขา
ย่างเข้าไปที่นี่ ไอ้จะกลับบ่ซื้อนี่
เอาที่ละ
ห้ามีสองตัว
เอาที่ละเอาที่ละ อุ้ยเอาบ่วงมาหนีหลังหนึง มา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 บ้ามีใส่เองมองนี่ บ้ามีใส่เอง
หมดไม่เลยเบา
เดี๋ยวบ้ามีเฮ็ดเอาเองเดี๋ยวบ้ามีเฮ็ดเอาเองพี่น้อง
เดี๋ยวผมแต่งอันนี้กันครับ
ครับพี่น้องผม บวยใส่แล้วบ้ามีก็สิไปอัพให้พี่น้องนี่เบื้องกันเลยเบื้องหลังนี่พี่น้องผมเบื้องขว้างมันพี่น้องเลย เบื้องขว้างมันไปผุน นี่บ่วงบ้าวมี หวังว่าสิหมานหมายไปพร้อมพี่น้องผม ตัวอีหยังสิมาถือกับอีกเรื่องหนึ่งเอาเบิดพี่น้องเลย ใช่ โอ้ใส่หมองนี้หมานพี่น้องผม ย่านย่างเดียวคือมันตับมือเจ้าของถอนแล้วพี่น้อง
มินมินเนาะ
เอาอันนี้เป็นเยื่อมันเด้อครับสาธิตให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะวางหันเยื่อปูอันนี้เยื่อมันพี่น้องผมนี่ เนาะพี่น้องเนาะเอา คว้างมันออกไปหนีบ่แม่นออกมา
แต่ทาง นี่เด้มานี่ก็สิมาหาหาเฮาพอดี
โอ้ บ่วงเด้
นี่เด้บ่วงอืม
โอ้บ่วงอยู่หันเออโอเคโอเคโอเค มามามา
ลุง
มีแถวใดอีกอ้อมมันให้เบิดเลยแถวนี้มีนี่บ่เดี๋ยวบ้ามีเบิ่ง
มา
หมายไว้เรียบร้อยพี่น้องผมบาดมาเบิ่งหลังที่เด็ดหลังที่สองของบ่าวมีพี่น้องนี่พี่น้องผมนี่ นี่ นี่คือบ่วงเนาะพี่น้องเนาะนี่คือบ่วงพี่น้องผมนั่นลวด นั่นคว้างพี่น้อง เฮามาต้องมาลุ้นกันละพี่น้อง สำหรับบ่าวมีแล้วว่าไม้นี่ดีอยู่ เดี๋ยวนำนุ่มหมอดไปอีกหมองหนึ่งอันนี้เราใส่ซี่หาหลังก่อนพี่น้องรวมถึงกลับ เราเข้าไปลุ้นกันพี่ มา มันเหมาะสำหรับถางหญ้าแล้วกับ มาสั่นตัวคือเพิ่นว่านั่นแหละ นี่เป็นสาเนาะพี่น้องเนาะตามที่พี่น้องเห็นเป็นสา บัดที่นี่ นี่นุ่มหมอดหาข้องอยู่พี่น้องผม การหาอยากหากินตามแนวทางวิถีอีสานชนบทของเฮาพี่น้องผม แดดมาบ่ายมาคอยมาแล้ว เดี๋ยวให้พี่น้องได้เบิ่งอีกแค่หลังสองหลังเฮากะอำลาพาจากกันไปแล้วพี่น้องผมมาลุ้นกันตอนค่ำตอนตีสี่พี่น้องเอ้ย อืมเห็ดกลมๆเห็ดเพี้ยนๆหวังได้ละไป เอาลงไปแล้วพี่น้อง
เขียนกันเนาะ
โอ้ยกระบอกปักตรงแล้วเนาะเอ้ย
บ่ได้เลย
ใส่หูมันอยู่ใส่บาดขว้างมันอยู่ใส่
นั่นเดี๋ยวหูมัน
ขว้างไหม
นี่เด้ ที่มุดมานี่เด้นี่
บ่
แกนนี่บ่ได้เลย ซื้อพี่ซื้อพี่
อืมอืมอืม
ซื้อนี่เด้ฮะฮะให้บ้ามีเลยร้านสุดท้าย
เดี๋ยวว่ามีจัดเองพี่น้องเดี๋ยวว่ามีจัดเอง ง่ายเมียพี่น้องเอ้ยใส่บ่วงแตะละเทียนี่นี่พี่น้องผมไม้ ผุ่นคล้อง นี่ก็คล้องพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอา อืม เอา ทับไว้ ไปเบิ่งน้องมอดกันนะ เอาใส่กลับหลังสุดท้ายพี่น้องผม
มาเบิ่งทางพี่
ฮะ
มาเบิ่งหูพี่หูมันอยู่ทางออกทางพี่
บ่ อ๋อ
ฮะ
เดียดแล้วบ่
<laughs> ดีดแล้วหนูหนูบ่ทันมาอยู่
นั่นตัวล่ะ
หนูบ่ทันมาดีดแล้ว
อ่าอุ้ยพี่น้องผมเบิ่งหู พุ่นนะพี่น้องผม พุ่นนะ พุ่นนะพี่น้องหู เบิ่งเอา โอ
อยู่นี่แหละติ
้ อืม เอา ใส่หลังสุดท้ายพี่น้อง เยี่ยมันดีดอีก กับปูกับสิบ่เขาดีปัญญังบ่พี่น้อง
ข้าอย่างกระปู ทุลักทุเลดีครับพี่น้องเทื่อแรกครับเทื่อแรก
เออ เทื่อแรก ต้องทำใจแล้วพี่น้องผมว่างให้มันหัก
แรกแหกมัน
อืม
มันมัน โอ้มัน
เอาพี่น้อง ดีดอยู่บ่ดีดอยู่บ่อย่าดีดเด้อ
อ่ะ
เป็นจังไดพี่น้องผมเอา มัดไว้มัดไว้
เดี๋ยวบ่วงสองหลังกันไว้กัน
โอ้ นี่กระบ่วงพี่น้อง เอา โอ้
เดี๋ยวปีใหม่พาบ่มีสูบซานี่ครับปีใหม่
สูบซาบ่ ปลาไหลบ่
เบิ่งเอาโดดครับ
อ๋อปลาไหลพี่น้องผมเอา เอาละ ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมทุกแค่ทุกคอมเมนต์ทุกแรงใจอย่าว่ากันด้วยพี่น้องคันโฆษณาหลายก็ได้ขอบคุณครับสวัสดีครับมาลุ้นกันยังหมุนแรงกับตีซีพี่น้องผมเดี๋ยวจัดให้ต้องมีที่เด็ดแน่นอนพี่น้องผมรับประกัน